โบราณก็เตือนเอาไว้แล้วตั้งแต่ต้นไม้อ่อนนะดัดง่าย ไม้แก่นะดัดยาก เลี้ยงมันโตแล้วก็ดีเอง ถ้าเลี้ยงโตแล้วดีเอง โรงเรียนคงไม่ต้องมี วัดก็คงไม่ต้องมี มันฝึกยังไง ก็นี่ไง ถึงเวลานอน นอน ถึงเวลากิน กิน ถึงเวลาเล่นก็ไปเล่น พอเราถูกฝึกเรื่องเวลามาพอ มันก็แค่นี้ แต่ว่าต้องฝึกมาตั้งแต่เล็ก ตอนนี้ลูกของคุณอายุเท่าไหร่อาตมาก็ไม่รู้หรอกนะ เอาว่าชักพูดไม่ค่อยฟังละมันถึงได้เป็นอย่างนี้ ฟ้องว่าคุณน่ะหลวมเอง หลวมมาตั้งแต่ต้น คือหลวมไง ไม่เคยคิดว่าถ้ามีลูกเราจะเลี้ยงยังไงให้ดี คุณหลวมมาตั้งแต่ต้น และที่หลวมหนักเข้ามาอีก ฟ้องที่เด็กเป็นอย่างนี้ ที่บ้านความตรงต่อเวลาใช้ไม่ได้ กิน นอน ตื่น ขับถ่าย ไม่ตรงเวลาแน่นอนที่บ้านนั่นนะตามใจหมด ซึ่งก็ฟ้องต่อ ถ้าเดาไม่ผิดฐานะที่บ้านของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี จึงได้ตามใจกันได้ทุกอย่าง กินไม่พร้อมก็ยังมีในครัวกินไปหยิบเอาเองก็แล้วกัน นอนก็ไม่เป็นไรนะคนละห้องนอนก็นอนกันไป ตื่น อยากจะตื่นก็ตื่น ตื่นสายไม่ต้องไปโรงเรียนก็มีข้ออ้างเวลาไปก่อนแล้วกัน ตกลงที่บ้านของคุณนะคุณไม่ได้เป็นต้นแบบของความตรงต่อเวลา ลูกจึงได้เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตัดสินและตัดใจเป็น มันต้องไม่ลังเลลังละ เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงลงไปแล้วมันก็จะจบเจ้าลูกของเราเนี่ยติดเกมติดอะไรนะ เปรี้ยงลงไปเลย บ้านนี้ต้องมีวินัยแล้ว และวินัยที่จะต้องมีอย่างยิ่ง หนึ่งวินัยเรื่องเวลา คุณแม่ทำตัวอย่างให้ดู สองวินัยเรื่องการเงิน ไม่ใช่จ่ายตามใจ อ๋อไม่จ่ายสักอย่างหนึ่งนะ แล้วเวลาต้องตรงเวลา ก็ให้มันรู้ไปว่ามันจะเลิกหรือไม่เลิก ติดเกมมันจะมีแค่นี้ กินนอนตื่นตรงเวลา มันก็ล็อกไปพอแรง แล้วนี่ทำงานหรือทำการบ้านตรงเวลา อย่าให้ครูเขาตำหนิได้ แล้วมันจะเหลืออะไรสักเท่าไหร่ ก็มีแค่นี้ แม่เองก็ดูละคร เกินเวลาจะนอนแล้วแม่ก็ยังดู แล้วจะว่าอะไรลูก ลูกมันก็จะเล่นเกม พอกันทั้งแม่ทั้งลูก แล้วจะมาบ่นชัดเจน